สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ ตอนที่ 1065 ดอกไม้เซียน หมอกที่บดบังอยู่รอบๆเมฆเจ็ดสีค่อยๆคลายออก และเผยให้เห็นถึงดอกไม้เซียนเจ็ดสีที่ลอยอยู่กลางอากาศมันมีกลิ่นหอมของยาฟุ้งกระจายออกมา ดอกไม้เซียนเจ็ดสีมีขนาดใหญ่มาก ตัวดอกมีเส้นผ่าศูนย์กลางมากกว่า 20 เมตร กลีบดอกทุกกลีบใสมาก มันราวกับเป็นหยกเซียนเจ็ดสีที่ถูกเจียระไนมาเรียบร้อยแล้ว ดอกไม้ลอยอยู่กลางอากาศมันได้ค่อยแย้มกลีบผลิบานออก ดูแล้วน่ามหัศจรรย์เป็นอย่างมาก ภายในดอกไม้นั้นเต็มไปด้วยหยดน้ำเสื่องหยดเจ็ดสี หยดน้ำบางส่วนก็ลอยออกมาและกลายเป็นมังกรเทพหงส์เทพธิดาเต่าลึกลับเป็นต้น รูปร่างของมันไม่เหมือนกันสักหยด ราวกับว่าดอกไม้เจ็ดสีนั้นงอกงามขึ้นมาบนสระเซียนแห่งหนึ่ง นอกจากนี้แล้วยังมีดอกไม้เซียนที่ค่อนข้างเล็กอีก7ดอกปรากฏขึ้นมารอบๆดอกไม้เซียนเจ็ดสีดอกใหญ่ที่อยู่ตรงกลางนั้น มันแบ่งสีออกเป็นขาวครามฟ้าเขียวแดงม่วงดำ ดอกไม้เซียนที่ค่อนข้างเล็กทั้ง7ดอกนั้นมีขนาดประมาณ 4-5 เมตรและมีขนาดเพียง1 ใน 100ส่วนเมื่อเทียบกับดอกไม้ใหญ่ที่อยู่ตรงกลาง แม้จะเป็นเช่นนี้ดอกไม้เซียนดอกเล็ก1ดอกก็จะมีหยดน้ำเสื่องหยวนอยู่ภายในมากกว่า10,000แก้วเล็ก และมีมูลค่าที่ไม่ธรรมดาเลย มันสามารถทำให้สำนักโบราณแห่งหนึ่งอยากได้อย่างบ้าคลั่งขึ้นมาได้เลย นั่นคือดอกไม้เซียนที่มีอายุกว่า10,000 ปี7ดอกมันปรากฏขึ้นมาพร้อมๆกับตาน้ำพุเสื่องหยวน สมกับที่เป็นของล้ำค่าที่ไม่อาจจะประเมินค่าได้หากว่าสามารถแย่งชิงมาได้ก็จะทำให้สำนักโบราณแห่งหนึ่งก้าวหน้าและพัฒนาขึ้นไปได้มากเลยทีเดียว ดอกไม้เซียนเจ็ดสีที่อยู่ตรงกลางนั้นยิ่งไม่ธรรมดามันเป็นยาเซียนที่มีอายุอย่างน้อย 30,000 ปีและนั่นก็คือตาน้ำพุเสื่องหยวน เผ่ามนุษย์ที่อยู่ในเมืองอิงซาตื่นเต้นกันเป็นอย่างมาก พวกเขาอยากจะติดปีกบินไปที่รอยแตกนั่นเพื่อแย่งชิงตาน้ำพุเสื่องหยวนมาใจจะขาด ครึ่งเซียนคนหนึ่งไม่อาจจะหักห้ามจิตใจและโมบของตัวเองเอาไว้ได้เขาจึงมุ่งหน้าตรงไปที่รอยแตกนั่นทันทีแต่เมื่อเขาเคลื่อนที่ออกไปจากตรงนั้นเท่านั้นเขาก็ถูกเผ่ามนุษย์กลุ่มใหญ่ล้อมโจมตีทันที เขาถูกพวกมันกลืนลงท้องไปเหลือไว้เพียงกระดูกที่หล่นอยู่บนพื้นเท่านั้น ดอกไม้เซียนและตาน้ำพุเสื่องหยวนเป็นของเผ่ามนุษย์เท่านั้น มันไม่เกี่ยวข้องกับพวกเจ้า พวกมนุษย์เจียมตัวไว้หน่อยก็ดีนะ จะทำอะไรต้องประมาณกำลังตัวเองหน่อย อย่าทำเรื่องที่มันเกินตัวไปนักสิ ราชาสัตว์ตัวหนึ่งยืนอยู่กลางอากาศ แล้วมองเผ่ามนุษย์จากด้านบนนั้น ไม่ว่าเผ่ามนุษย์หน้าไหนที่กล้าเข้าใกล้ตาน้ำพุเซิงหยวนฆ่ามันให้หมด เสียงของมารมังกรกลืนสวรรค์ดังออกมาจากก้อนเมฆด้านบน ความน่าเกรงขามของมังกรที่ยิ่งใหญ่ กลายเป็นแสงที่ส่องออกมาจากบนท้องฟ้ากระทบลงสู่พื้น มันสาดส่องไปทั่วร่างกายของเผ่ามนุษย์ทุกๆคน มารมังกรกลืนสวรรค์ต่อสู้กับรัชทายาททั้งสองไปแล้ว ทว่ามันกลับยังจะสามารถแสดงพลังออกมาเพื่อขู่เผ่ามนุษย์ให้กลัวได้ถึงขนาดนี้ มันทำราวกับเป็นเรื่องง่ายๆ การฝึกฝนของมันจะน่ากลัวขนาดไหนกันแน่นะ ภายในเผ่ามนุษย์ชายชราที่ดูสูงศักดิ์คนหนึ่งยืนขึ้นและกล่าวมาว่า ยังมียอดฝีมือของเผ่ามนุษย์ที่อยู่ใกล้ๆรอยแตกนั้น ขอเพียงพวกเราสู้อย่างสุดฝีมือและปราบเผ่ามนุษย์ให้ได้มากๆ พวกเขาก็อาจจะแย่งชิงยาเซียนตาลผู้เซิงหยวนมาได้ ศิษย์หญิงคนหนึ่งของสำนักโลหิตเทพเลื่อมใสจางลั่วเฉินเป็นอย่างมาก นางพุ่งเข้าไปฆ่าเผ่าอมนุษย์แล้วกล่าวว่าท่านเทพแห่งสำนักโลหิตเทพของพวกเราอยู่ไม่ห่างจากตาน้ำพุเซิงหยวนมากนัก ด้วยความชำนาญและไร้เทียมทานของเขาจะต้องสามารถแย่งชิงดอกไม้เซียนมาได้แน่ เพื่อท่านเทพพวกเราต้องสู้ น้อยหญิงผู้อัจฉริยะของตระกูลว่านคนนั้นบุกเข้าไปถึงด้านข้างของรอยแตกนั้นแล้ว ตอนนี้นางกำลังเข้าไปใกล้ตาน้ำพุเซิงหยวนแล้ว พวกเราฝ่ายการทหารจะต้องทำเพื่อให้นางได้มีโอกาสแย่งชิงตาน้ำพุเซิงหยวนมาให้ได้ เผ่ามนุษย์จำนวนมากพันพากันเลือดร้อนกันไปหมด และเข้าต่อสู้กับเผ่ามนุษย์อย่างสุดชีวิตพริบตาเดียวปราณโลหิตก็พุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าทำให้แผ่นดินกว้างใหญ่นอกเมืองหิงซากลายเป็นสีแดงไปทั้งหมด พุ่งเข้าไปแย่งตาน้ำพุเซิงหยวนมาให้ได้ ดอกไม้ที่สามารถรองรับตาน้ำพุเซิงหยวนที่เป็นยาเซียนหมื่นปีที่หาได้ยาก มันสามารถทำเป็นยาเซียนได้ จะต้องเอาไปด้วย ในอาณาเขตรอยแตกทั้งหมด เผ่ามนุษย์ เผ่าอมนุษย์ และเผ่าโลหิตอมตะ สิ่งมีชีวิตทั้งหมดเหมือนจะบ้าคลั่งขึ้นมา ทุกฝ่ายต่างใช้พลังทั้งหมด พุ่งเข้าไปหาตาน้ำพุเซิงหยวน ราชาวิหกไร้วิญญาณ ชิงดอกไม้เซียนสีขาวที่อยู่ใกล้มันมากที่สุดไปแล้ว มาใช้ปราณเซียนของมันห่อหุ้มเอาไว้ และแอบซ่อนไว้ที่ด้านล่างของปีกสีดำ ครึ่งเซียนจิงอี้ช้ากว่าราชาวิหกไร้วิญญาณเพียงครึ่งก้าวเท่านั้น อีกนิดเดียวเขาจะสามารถแย่งชิงดอกไม้เซียนสีขาวมาได้แล้วหนึ่งคนหนึ่งวิหกอยู่ใกล้กันมาก อีกนิดเดียวก็จะชนกันแล้ว เจ้ามนุษย์ต้อยต่ำคนหนึ่ง กลับกล้าที่จะมาแย่งชิงตาลผู้เซิงหยวนกับข้า เจ้านี่ช่างหาที่ตายเสียจริง สายตาของราชาวิหกไร้วิญญาณมีรังสีฆ่าฟันปรากฏขึ้นมา ปีกสีดำฟาดออกไปทางแนวนอน มันทำให้เกิดลำแสงที่เยือกเย็นขึ้น และโจมตีไปที่ครึ่งเซียนจิงอี้ ครึ่งเซียนจิงอี้หน้าถอดสี แต่ด้วยพลังของนางทำไมจะไม่สามารถต้านทานพลังของราชาสัตว์ได้ล่ะ นางกางยันป้องกันออกไปทันที และยันนั้นก็กลายเป็นม่านแสงสีทองปกคลุมร่างของนางเอาไว้ เปรี้ยง การโจมตีของปีกสีดำทำให้ม่านแสงสีทองรวมถึงครึ่งเซียนจิงอี้กระเด็นออกไปพร้อมกัน และตกไปที่รอยแตกที่ไม่รู้ว่าลึกขนาดไหน ที่ด้านล่างของรอยแตกนั้นมีเสียงร้องโหยหวนของครึ่งเซียนจิงอี้ดังออกมา ไม่รู้ว่าตอนนี้นางเป็นหรือตาย ด้วยพลังของครึ่งเซียนจิงอี้ก็ไม่อาจจะต้านทานพลังของราชาสัตว์เอาไว้ได้เหรอ จางลั่วเฉินหวาดระแวงเล็กน้อย เขาไม่กล้าประมาทอีกต่อไป ก่อนจะพลางโคจรปราณเซียนเข้าไปที่สายรัดเอวเพื่อกระตุ้นเกราะโลหิต10เซียนให้แสดงพลังออกมา เกราะสีแดงปกคลุมร่างกายของเขาเอาไว้ทั้งหมด เมื่อมีพลังค้ำจุนของเกราะโลหิต10เซียนอยู่พริบตาเดียว พลังที่แข็งแกร่งก็พุ่งออกมาจากร่างกายของจางลั่วเฉิน ตูม จางลั่วเฉินกระโดดลงไปบนพื้นข้างๆรอยแตก เขากระโดดครั้งเดียวกลับพุ่งชนร่างของเผ่ามนุษย์ไปถึง7ตัว ตอนนี้เขาต้องการที่จะพุ่งเข้าไปที่ดอกไม้เซียนเจ็ดสีที่ตรงกลาง และต้องการที่จะชิงตาน้ำพุเซิงหยวนไปให้ได้ แต่ทว่ายิ่งเข้าใกล้ตรงกลางมากเท่าไหร่ ก็จะมีเผ่ามนุษย์จำนวนมากขึ้นเท่านั้น อีกทั้งยังมีแต่เผ่ามนุษย์ที่เก่งกาจอีกด้วย เผ่ามนุษย์12ตัว พุ่งโจมตีจางลั่วเฉินพร้อมกัน เผ่ามนุษย์บางตัวสามารถพ่นไฟได้ เผ่ามนุษย์บางตัวก็สามารถควบคุมพายุได้ และยังมีเผ่ามนุษย์บางตัวที่มีพลังแข็งแกร่งอย่างไม่อาจจะคาดคะเนได้ ร่างของพวกมันแข็งราวกับโลหะเลยทีเดียว แม้จะเป็นพลังของจางลั่วเฉินยังทำได้เพียงป้องกันตัวเท่านั้น และไม่อาจจะพุ่งเข้าไปข้างหน้าต่อได้อีก ตอนที่จางลั่วเฉินกำลังสู้กับเผ่ามนุษย์ระดับ6ขั้นสูง12ตัวอยู่นั้น เสี่ยวเฮยก็นำกำลังเผ่ามนุษย์ไปแย่งชิงเอาดอกไม้เซียนสีครามดอกที่2มาได้ ภายในดอกไม้เซียนดอกนั้นมีหยดน้ำเซิ่งหยวนระดับ2อยู่มากกว่า10,000แก้วเล็ก เสี่ยวเฮยอ้าปากกว้างของมัน และกลืนดอกไม้เซียนสีครามและตาน้ำพุเซิ่งหยวนลงไปในท้องของมัน ฮะ สามารถกลืนดอกไม้เซียนหมื่นปี1ดอก และตาน้ำพุเซิ่งหยวนลงไปได้ในคำเดียว มันไม่กลัวตายหรือไงนะ เจ้าแมวอ้วนตัวนั้นจะยังมีโอกาสรอดชีวิตไหม เผ่าอมนุษย์รอบๆต่างก็จ้องมองเสี่ยวเฮยด้วยความประหลาดใจ มีเพียงจางลั่วเฉินเท่านั้นที่รู้ว่าในปากของเสี่ยวเฮยมีมิติสั่นไหวเบาๆอยู่ เสี่ยวเฮยน่าจะเอาแหวนมิติซ่อนไว้ในปากล่วงหน้าก่อนแล้ว มันจึงอาศัยช่วงเวลาที่มันอ้าปากนั้นส่งดอกไม้เซียนสีครามและตาน้ำพุเซิ่งหยวนเข้าไปในแหวน ในที่สุดก็กลับเข้าสู่แผนการแล้วสินะ จางลั่วเฉินยิ้ม เขาเริ่มแสดงพลังออกมา แล้วโคจรปราเซียนทั้งหมดส่งไปที่เกาะโลหิต10เซียน เปรี้ยงพริบตาเดียว แสงโลหิตสีแดงก็พุ่งออกมาจากเกราะและกลายเป็นเมฆโลหิต ภายในเมฆโลหิตมีร่างสูงและใหญ่ปรากฏขึ้นมา10ร่าง นั่นก็คือร่างที่ถูกผนึกเอาไว้ภายในเกราะ มันเป็นร่างเงาวิญญาณเซียนของเซียนเผ่ามนุษย์10คน เมื่อมีพลังสนับสนุนจากเซียนทั้ง10ทั่วทั้งร่างของจางลั่วเฉินก็เต็มไปด้วยพลัง จิตใจต่อสู้ของเขาก็ฮึกเหิม และเลือดลมภายในร่างกายเดือดพล่านคึกคักขึ้นมาทันที แม้จะสามารถใช้พลังของ10เซียนได้เพียงส่วนเดียว แต่มันก็ค่อนข้างมากแล้ว และทำให้พลังของจางลั่วเฉินเพิ่มขึ้นอีกมาก เปรี้ยง เขาตบฝ่ามือออกไปหนึ่งครั้ง ทำให้เผ่ามนุษย์ระดับ6ขั้นสูงตัวหนึ่งร่างแหลกไปเสี่ยงๆชิ้นเนื้อและกระดูกก็จะกระจายตกลงไปบนพื้นในทันที จางลั่วเฉินโจมตีออกไปอย่างต่อเนื่อง เขาในตอนนี้ราวกับเป็นเทพมารในชุดเกราะสีแดง ทุกๆย่างก้าวของเขาจะต้องมีเผ่ามนุษย์ระดับ6ขั้นสูงตายไปตัวหนึ่ง เขาฆ่าเผ่ามนุษย์ระดับ6ขั้นสูงติดต่อกันถึง6ตัว ส่วนอีก6ตัวที่เหลือต่างก็ตกใจจนกลัวเป็นอย่างมาก พวกมันจึงหนีไปทันที และไม่กล้าเข้าไปขวางจางลั่วเฉินอีกต่อไป สติปัญญาของเผ่ามนุษย์ระดับ6ไม่ได้ไปกว่ามนุษย์เลย ไม่แปลกที่มันจะรู้สึกหวาดกลัวได้ ภายในเผ่ามนุษย์เกิดการแย่งชิงตาน้ำพุเซิ่งหยวนที่อยู่ตรงกลางกัน มีทั้งราชานกเพลิงทอง ราชาวิหกไร้วิญญาณ และราชาอินทรีสีน้ำเงิน พวกมันต่างก็เป็นสัตว์ปีก และมีความรวดเร็วเป็นอย่างมาก อีกทั้งราชาสัตว์ผู้ยิ่งใหญ่ทั้ง3ยังมีเผ่ามนุษย์ระดับ6ขั้นสูงจำนวนมากอยู่ในการควบคุม อีกทั้งยังมีเผ่ามนุษย์ระดับ6ขั้นสูงอีกจำนวนหนึ่ง ที่มีพลังที่สามารถเทียบเท่ากับจอมยุทธที่เตรียมพร้อมเป็นเซียน และด้อยกว่าราชาสัตว์เพียงเล็กน้อยเท่านั้น กระทั่งราชาแมงป่องเกราะทองที่มีพลังแข็งแกร่ง ก็ทำได้เพียงต้านทานแรงกดดันของต้าซือคงและเอ้อซือคง มันไม่อาจจะเข้าร่วมต่อสู้เพื่อแย่งชิงตาน้ำพุเซิ่งหยวนได้ จางลั่วเฉินมองไปยังใจกลางตาน้ำพุเซิ่งหยวน เขาเห็นเพียงราชาวิหกไร้วิญญาณ และราชาอินทรีน้ำเงินพุ่งเข้าไปหาดอกไม้เซียนเจ็ดสีพร้อมกัน พวกมันคิดที่จะแย่งชิงตาน้ำพุเซิ่งหยวนที่อยู่ตรงกลาง แต่ทว่าในขณะนั้นก็กลับมียอดฝีมืออีก2คนพุ่งเข้าไปแย่งชิงตาน้ำพุเซิ่งหยวนที่อยู่ตรงกลางเช่นเดียวกัน หนึ่งในนั้นก็คือชายชราคนหนึ่งของเผ่าโลหิตอมตะ ในมือของเขาถือกระบี่กุยหยวนสีเงินเอาไว้ เขาฟันกระบี่ออกไปจนเกิดเป็นแสงยาวออกมา และทำให้ราชาวิหกไร้วิญญาณถูกบีบจนต้องล่าถอยออกไป จางลั่วเฉินรู้สึกได้ถึงพลังที่แปลกประหลาดบนร่างของชายชราของเผ่าโลหิตอมตะคนนั้น แม้ว่าร่างกายของชายชราของเผ่าโลหิตอมตะจะแก่ชรามากแล้ว แต่เขากลับยังมีพลังที่ไม่มีที่สิ้นสุด อีกทั้งระดับร่างกายของเขาก็ยังสามารถสู้กับราชาสัตว์ได้อย่างสูสีขนาดนี้ ไม่นานจางลั่วเฉินก็เดาถึงเหตุผลขึ้นมาได้ เขาคิดในใจว่า ชายชราของเผ่าโลหิตอมตะคนนั้นน่าจะเป็นเซียนคนหนึ่ง เพียงแต่ว่า เขาใช้วิชาลับอย่างหนึ่งกดพลังของตัวเองลงมา ให้เป็นขั้นสูงสุดของจอมยุทธครึ่งเซียนระดับ9พลังของชายชราเผ่าโลหิตอมตะคนนั้นน่ากลัวเป็นอย่างมาก เขาสามารถเทียบเท่าได้กับจอมยุทธที่ผ่านขั้นที่3ของการเตรียมพร้อมเป็นเซียนและจัดการกับราชาสัตว์ได้ ส่วนยอดฝีมืออีกคนหนึ่งก็คือว่านฮวาอี้ ว่านฮวาอี้สวมเกราะหงเพลิงเอาไว้บนร่างกาย ที่หลังของนางมีปีกเพลิงงอกออกมา ผิวที่ขาวราวกับหิมะตัดกับเกราะสีแดง มันกลายเป็นภาพที่งดงามมากราวกับเป็นเซียนหญิงงดงามในชุดเกราะ ร่างของหงเพลิงที่ใหญ่โตร่างหนึ่งซ้อนทับอยู่กับร่างของนาง มันทำให้นางสามารถแสดงพลังต่อสู้ได้เทียบเคียงกับราชาสัตว์ สมกับที่เป็นลูกสาวคนเดียวของว่านเจ้าอี้ นางจะต้องมีไพ่ตายใบสำคัญอยู่อีกแน่นอน จางลั่วเฉินคิดในใจ บนตัวของว่านฮวาอี้จะต้องมีของล้ำค่าที่น่าอัศจรรย์อย่างมากแน่นอน ไม่เช่นนั้นนางคงไม่สามารถแสดงพลังที่แข็งแกร่งออกมาได้เช่นนี้ได้ จอมยุทธ์ที่แข็งแกร่งทั้งสี่กำลังแย่งชิงตาน้ำพุเซิ่งหยวนที่อยู่ตรงกลาง จางลั่วเฉินจึงไม่คิดที่จะเข้าไปแทรกแซง เขามองไปที่ดอกไม้เซียนสีดำดอกหนึ่ง ดอกไม้เซียนสีดำดอกนั้นอยู่ค่อนข้างใกล้กับดอกไม้เซียนเจ็ดสี ภายในดอกมีหยดน้ำเซิ่งหยวนระดับ7อยู่หมื่นแก้วเล็ก มูลค่าของมันไม่ได้ต่างไปจากน้ำพุเซิ่งหยวนและดอกไม้เซียนเจ็ดสีเลยแม้แต่น้อย และที่สำคัญตอนที่แย่งชิงนั้นก็ไม่น่าจะดุเดือดและรุนแรงขนาดนั้น จางลั่วเฉินจึงมีโอกาสที่จะแย่งชิงมันมาได้ แล้วก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม ไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผม สำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ